ฮัลโหล เอฟ ซี Football Soccer ลิเวอร์พูลไร้ชัยใน แอนฟิลด์ สาม นัดติดเรามาอัปเดตลิเวอร์พูลกันดีกว่า ที่เขาไม่ชนะในการเล่นที่แอนฟิลด์อย่างน้อยก็ สาม นัดติดต่อกันแล้วค่ะ ในทุกรายการนะทุกคนถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะ นับตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย หลังจากล่าสุดไปเสมอกับซันเดอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะสำหรับผลงาน สอง เกมก่อนหน้านี้ที่เขาได้เล่นในบ้านของตัวเองนั้นนะทุกคนทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนี่แหละก็ไปแพ้นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ศูนย์ประตูต่อ สาม ในลีกค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยการปราชัยต่อ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน หนึ่งประตูต่อ สี่ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกัน ขณะที่ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะทุกคน พวกเขาเองก็เคยไม่ชนะในบ้านถึง แปด เกมติดต่อกัน นี่ก็ยังถือว่าเป็นหนแรกนะ นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เช่นกันที่ลิเวอร์พูลเนี่ยทำประตูได้ในช่วงครึ่งแรกของเกมพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลย สี่ นัดรวดค่ะ โดยเกมล่าสุดเนี่ยที่พวกเขาทำประตูได้ในครึ่งแรกคือนัดชนะแอสตันวิลล่า สอง ประตูต่อศูนย์ ก็จากประตูในช่วงทดเวลานาทีที่ หนึ่ง ของครึ่งแรกก็ได้มาจากฝีมือของโมฮัมเหม็ดซาลาค่ะและทั้งหมดนี้เป็นการอัปเดตข่าวของลิเวอร์พูลล่าสุดค่ะ See you tomorrow เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน